ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ใบไผ่ค่ะเรียนอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ค่ะน้องใบไผ่ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชนนิกานต์ โต้ชิกิค่ะ
อ๋อชื่อน่ารักจังเลยน้องใบไผ่เนาะ ค่ะ น้องเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
อยู่คณะอะไรนะสาขาอะไรคะ
แผนกภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อโดยตรงเลยนะคะค่ะ งั้นอยากถึงตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะน้องใบไผ่
N4 ค่ะ
N4 นะคะค่ะอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
ทำไมถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ เพราะว่าจริงๆเห็นเว็บของอาจารย์มาก่อนแล้วก็เห็นผลงานด้านหนังสือของอาจารย์ว่าอาจารย์เขียนหนังสือได้น่าเชื่อถือมากแล้วก็ดูจากผลงานอื่นๆก็มาก็รู้สึกว่าอยากจะมาเรียนค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อน้องใบไผ่ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์แบงค์เป็นคนน่ารักมากเป็นอย่างที่เห็นชัดเลยเป็นคนที่มีความทุ่มเทสูงแบบสูงมากจริงๆแบบอยากให้ได้จริงมันคุ้มทุกบาททุก <laughs> เงินแบบจริงๆเลยค่ะแบบว่าเขาสอนดีมาก
ค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วเรื่องการเรียนการสอนประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างอีกคะ
ก็คืออาจารย์ทุ่มเทอาจารย์แบบว่าจริงๆแนะนำให้เรียนคอร์สสดนะคะคืออาจารย์เขาจะบอกทุกจุดเลยว่าถ้าไหนไม่เข้าใจถามได้เลยแบบมีแทรกสาระที่ควรจะรู้บางอย่างที่จริงๆหนูมาเรียนคอร์ส N4 แต่ว่าปีม.6 เนี่ยจะต้องสอบ PAT ก็อาจารย์ก็ได้แบบแทรกพวกบุงกะอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็เอาไปสอบ PAT ได้ด้วยเช่นข้อโอลิมปิกเป็นต้นอาจารย์แบงก์ก็เป็นคนที่มีความรู้อัปเดตตลอดนะ เขาก็สอนดีทุกอย่าง
แล้วการที่อาจารย์มี pre-test ถึง3ครั้งน้องใบไผ่มีความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีค่ะเพราะว่าจริงๆก่อนที่เราจะไปสอบแบบสิ่งที่เราต้องการที่สุดเลยก็คือ การจำลองโจทย์เสมือนจริงแต่ด้วยความที่ N4 มัน การสอบระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต้องมีการสอบการฟังด้วย การที่จะทำ test การฟังด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยเป็นเรื่องยากมากและในเมื่อแบบทางสถาบันจัดให้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ เชียร์ให้ทำจริงๆ
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
จริงๆบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยจริงๆหนูจะค่อนข้างเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนคนอื่นที่อยากจะมาเรียนเหมือนกันอายุน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถึงจะเป็นคนต่างอายุกันแบบเป็นพี่เป็นวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใจดีมากเลยค่ะคือทุกคนในห้องค่อนข้างจะโอเคเรียนไปด้วยกันได้ดีมี interaction ที่ดีจดไม่ทันถามกันได้
ค่ะ
บรรยากาศน่าเรียนค่ะ
ค่ะน้องใบไผ่มีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อาจารย์อย่าหยุดสอนนะหนูยังต้องพึ่งอาจารย์อีกหลายปี <laughs> อาจารย์สอนดีมากหนูแบบหนูอยากให้อาจารย์ดูแลสุขภาพบ้างอ่ะอาจารย์แบบอาจารย์ต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยอาจารย์เข้มแข็งนะ <laughs> อาจารย์ยังมีคนอีกเยอะที่แบบต้องการอาจารย์อาจารย์สู้รักษาสุขภาพอย่าเพิ่งตาย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ